อ๋อ มาย่างเล่นป่า นี่ป่าบ้านเขา ก็สิมีหม้องคนย่างเล่น มีลำธาร ลำธาร ป่าไม้ ลำธารบ้านเขา อากาศดีๆเขาก็สิมาปั่นจักรยาน พาหมามาย่างเล่น เอ๊ะ ป่าบ้านเขา เวลามาหาเห็ดก็สิมาหาในป่านี่ เห็ดหลายๆ นะชัดสิ
พอมีเห็ด
ว่าไม่เห็ดแล้วตอนนี้
พอมีต้นไม้
Im Herbst นะ
Im Herbst gibt es auch keine Bäume.
<laughs>
Die sind weg.
อากาศดีเด้ เป็นลำธาร เป็นต้นไม้ เป็นถนนให้คนไว้ย่าง เวลาอากาศดีๆพาหมามาย่าง ขี่ปั่นจักรยาน ไปสั่นแล้ว บ้านเขา อยู่แต่บ้านแล้วก็เลยออกมาย่างเล่นนะ ห่างจากบ้านประมาณกี่ร้อยเมตรชัดสิ ฟูมูเด็ด คน เอ้า ปีเซียปีฟี
Von unserem Haus bis hierhin.
เยหิน
ประมาณ
700 เมตร
Kilometer.
1 กิโลเนาะ
Ja.
จากบ้านเรา ไอ กิโลเมตร
Kilometer.